สำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติงตังนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับผมมาขอพรพญานาคนะครับที่วัดป่าไม้พางนะครับหรือว่าวัดถ้ำแสงทิพย์ ตำบลภูวงอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารครับผม คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะกะเนื่องจาก การเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับผม <laughs> ระหว่างชาวคณะนะครับที่ไปเห็น บริเวณทางเข้าหน้าวัดนะครับเพิ่นกะเขียนว่าปิดนะครับ ปิดในที่นี้ก็เลยบ่กล้าเข้าไปครับผมก็เลย ย่างเข้าไปเพื่อที่จะ หาคนถามนะครับว่าวัดเพิ่นปิดนี่เราสามารถ ปิดอะไรปิดเนื่องจากอิหยังจั่งซี้เพื่อจะไปถามนะครับก็ไปเห็นบายศรีนะครับที่เพิ่น วางไว้นะครับเพื่อจะให้บูชาแล้วก็เอาไปไหว้ขอพรนำพญานาคก็ยังมีวางไว้ปกตินะครับแต่ว่าก็ย่างหาคนที่เพิ่นดูแลบ่เห็นนะครับก็เลยย่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนขึ้นไปถึงพญานาคนะครับ <laughs> ก็ด้วยความที่คิดว่าเพิ่นปิดนะครับก็เลย รีบไหว้ขอพรแล้วก็ ทำคลิปนะครับผมอย่างเร่งด่วนเนาะคลิปก็เลยได้สั้นๆห้วนๆนะครับผมด้วยความที่ย้านเพราะว่าเหลียวหาไผบ่เห็นอีหลีครับผม ก้มกราบมับๆแล้วก็ไหว้ขอพร <laughs> อย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็ฟ้าวลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ ขับรถออกไปเลยครับจาก สถานที่แห่งนี้เนาะเพราะว่าก็บ่สามารถที่จะถามผู้ใดได้บ่เห็นผู้ใดอยู่เลยนะครับไม่มีใครอยู่เลยนะครับจักสิถามผู้ใดนะครับก็จนกว่าออกมาถึงถนนใหญ่แล้วก็ออกมาถึงหมู่บ้านนะครับก็เลยถาม ไทบ้านเพิ่นนะครับเพิ่นก็บอกว่าที่ปิดไว้ก็เป็นญ้อนว่าเจ้าอาวาสนะครับเพิ่นรับกิจนิมนต์อยู่ต่างจังหวัดนะครับเพิ่นไปต่างจังหวัด ไม่ใช่ปิดเพราะเหตุผลอื่นใดนะครับบ่ได้ปิดเพราะว่า เป็นโควิดหรือว่าอย่างอื่น <laughs> ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ก็น่าจะถามก่อนที่จะเข้าไปในวัดเนาะครับผมเพราะว่าระหว่างวัดกับหมู่บ้านก็ไกลกันเติบนะครับผมก็เป็นที่น่าเสียดายเนาะก็ได้เห็นความสวยงามแค่น้อยเดียวเนาะครับด้วยความที่ ปางนักนี่ล่ะบ่ถามเพิ่นนะครับผมเอาเป็นว่าเที่ยวหน้าถ้ามีโอกาสนะครับติงตังก็จะ ไป พาพี่น้องนะครับไปรับชมอีกเทื่อนึงเนาะไปทำคลิปอีกเทื่อนึงดีกว่าเนาะครับผม แต่ความสวยงามนะครับผมแล้วก็โดยบรรยากาศนะครับ ที่องค์พญานาคเพิ่นอยู่นะครับผมก็ เป็นอะไรที่สวยงามอลังการนะครับแล้วก็ จะหันหน้าออกไปใส่ทางถนนนะครับออกความท่งไปก็จะเป็นถนนนะครับเส้นที่ ออกจากอำเภอหนองสูงที่จะลัดไปนิคมคำสอยได้นะครับจะเป็นคนละเส้นทางกับ วัด ด่านพระอินทร์นะครับผมจะไปคนละเส้นทางเนาะไปแยกกันไปคนละทางแต่ว่า จุดหมายก็สามารถที่จะลัดไปอำเภอนิคมคำสร้อยได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของติงตังโดยดีเสมอมานะครับ คลิปหน้าติงตังจะไปไหนจะไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องของติงตังด้วยนะครับผม ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผมยามมื้อเช้าอากาศก็เป็นสีเย็นๆนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ